สวัสดีครับก็ผมนายชำนาญอโหศรีกำนันตำบลไผ่ใหญ่เป็นประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลไผ่ใหญ่นะครับ ตำบลไผ่ใหญ่นะครับมีด้วยกันทั้งหมด6หมู่บ้านนะครับ และได้จดแจ้งจัดตั้ง สภาองค์กรชุมชนตำบลไผ่ใหญ่เมื่อปี 2555 นะครับ และได้รับงบนะครับ ทำบ้านพอเพียงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 นะครับสำหรับกระบวนการนะครับในการทำงานนะครับก็1นะครับก็จะเรียกผู้นำนะครับจำนวนทั้งหมด6หมู่นะครับมาประชุมนะครับเพื่อ รับรู้ถึงความเข้าใจในการทำงานนะครับ2นะครับก็จะทำการ สำรวจ นะครับ และกลั่นกรองนะครับผู้ที่ จะได้รับการช่วยเหลือนะครับจาก สภาองค์กรชุมชนตำบลไผ่ใหญ่ของเรานะครับ3นะครับก็จะนำเรื่อง ผู้เดือดร้อนเนี่ยนะครับที่ได้รับการกลั่นกรองแล้วนะครับส่งให้กับ สภาองค์กรชุมชนจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อส่งผ่านไปให้กับทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยนะครับ ตอนนี้นะครับทางตำบลไผ่ใหญ่นะครับรับงบปีนี้6ครัวเรือนนะครับ จะขอถามคุณป้านะครับว่าก่อน ที่สภาองค์กรชุมชนจะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ในเรื่องของบ้าน คุณป้ามีความเป็นอยู่อย่างไรครับ
ลำบากมากค่ะ ต้องไปอาศัยบ้านอยู่ฝั่งทางนู้น บ้านป้าผุพังอยู่ไม่ได้ ต้องไปอาศัยบ้านชาวบ้านเขาอยู่ ลำบากมาก
แล้วหลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะครับคุณป้ามีคุณภาพที่ดีขึ้นอย่างไรบ้างครับ
ดีมากค่ะ ได้ความที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมคิด เอี่ยมกระจ่าง ช่วยเหลือให้มาอยู่ที่นี่สุขสบาย มีความดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีความสุขมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่สภาองค์กรชุมชนตำบลไผ่ใหญ่ได้เข้ามาช่วยเหลือ ครับอยากให้พี่เล่าถึงก่อนที่สภาองค์กรชุมชนจะเข้ามาช่วยเหลือมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไรครับ
มันเวลาฝนตกมันจะ ลำบากมากตอนนั้นน่ะ แล้ว ถ้า ไม่ได้เข้ามาช่วยนะ นอนก็ลำบากฝนก็เปียกตกเปียก
แล้วหลังจากที่สภาองค์กรชุมชนนะครับ ได้เข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับ ภาพความเป็นอยู่อย่างไรบ้างครับ
ก็ดีมาก เพราะว่า หลังคาก็ไม่ผุ แล้วก็ ตรงนี้ก็ มันไม่แฟะไม่อะไรเลยดีมากเลย ค่ะ ขอขอบคุณมาก ที่มาช่วยเหลือ
ขบวนองค์กรชุมชนต้องขอขอบคุณสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือพอช ที่ ได้สนับสนุนงบประมาณลงมาหนุนเสริมให้กับ จังหวัด แล้วก็สภาองค์กรชุมชนตำบลไผ่ใหญ่ ไว้ณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม